สวัสดีครับ โรงเรียนวัดชัยภูมิได้ร่วมโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน โครงการพัฒนากระบวนการสร้างเสริมสร้างและประเมินทักษะความคิดสร้างสรรค์และการคิดวิเคราะห์ในชั้นเรียน ในโครงการนี้มีการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพตามแนวทางของ OECD มี หก ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะประเมินทักษะ การคิดของผู้เรียนโดยใช้สไปเดอร์แกรม มีการประเมินก่อนเรียนและหลังเรียนเป็นรายบุคคลในแต่ละกลุ่ม ซึ่งมีหัวข้อการประเมิน ห้า หัวข้อคือ หนึ่ง อยากรู้อยากเห็น สอง ยืนหยัดมุ่งมั่น สาม จินตนาการ สี่ ทำงานเป็นระบบ ห้า ทำงานร่วมกัน โดยในแต่ละข้อมีคะแนนให้รับคะแนนให้ ห้า คะแนน โดยให้นักเรียนทุกคนทำในกระดาษ เอ สี่ เมื่อนักเรียนทำเสร็จ นักเรียนแต่ละคนอธิบายรูปสไปเดอร์แกรมของตน แสดงให้เห็นผลการให้คะแนนในแต่ละด้าน หรือนักเรียนมีโอกาสประเมินในครั้งต่อไป นักเรียนจะทำหรือพัฒนาได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่
ค่ะในส่วนอันนี้นะคะเป็นตัวประเมินผู้เรียนนะคะ อันนี้เป็นของหนูค่ะก็คือของหนูก่อนเรียนกับหลังเรียนของหนูจะเพิ่มขึ้นในด้านการยืนหยัดมุ่งมั่นค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูเกิดการที่จะตั้งใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ
ความอยากรู้อยากเห็นก่อนเรียนของหนูมีขนาดที่เล็กลงนะคะ และหลังจากลงมือและปฏิบัติจริงของหนูมีขนาดที่เพิ่มขึ้น เพราะหนูอยากรู้ว่าหลังจากที่จบโครงงานนี้สามารถนำไปพัฒนาต่อเป็นอะไรได้อีกค่ะ
ขั้นตอนที่สอง คิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจ มีสองหัวข้อย่อยก็คือ หัวข้อ สองจุดหนึ่ง Force Connection และ สองจุดสอง ก็คือ Pillar Mapping ในขั้นตอนนี้ครูใช้คำถามกระตุ้นให้นักเรียนเกิดแรงบันดาลใจ โดยใช้คำถามว่าเมื่อนักเรียนออกกำลังกายหรือทำงานมาเหนื่อยๆ นักเรียนจะใช้จะดื่มน้ำอะไรนะเพื่อให้นักเรียนสดชื่นและแก้กระหาย ในขั้นตอนที่หนึ่งครูก็แจก flip chart ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันแสดงความคิดเห็นระดมสมองนะเขียนน้ำดื่มแก้กระหาย ให้ได้มากที่สุดในแผ่นที่หนึ่ง ขั้นตอนต่อไปครูแจก flip chart ในแผ่นที่สองเพื่อให้นักเรียน นำรายชื่อน้ำในแผ่นที่หนึ่งมาจัด กลุ่มจำแนกประเภท ให้ได้อย่างน้อยสามกลุ่ม ขั้นตอนที่สาม ครูก็ให้นักเรียนหาความเชื่อมโยง จากกลุ่มทั้งสามกลุ่ม นะจะได้น้ำดื่มแก้กระหายในแต่ละกลุ่ม และใช้เหตุผลอธิบายว่าเหตุใดจึงเลือกน้ำแก้กระหายชนิดนี้ รวมทั้งเราก็ให้นักเรียนร่วมกันตั้งชื่อ นะว่านักเรียนจะทำงาน ในเรื่องของน้ำดื่มแก้กระหายชื่อว่าอย่างไร ขั้นตอนที่สามร่วมมือกันเขียนแผน โดยนำหัวข้อ Pillar Map ประเด็นการเรียนรู้ว่าไปเชื่อมโยงกับวิชาใดบ้าง โดยครูให้ความรู้ในวิชาที่เป็นแกนเป็นหลักในการเรียนรู้ และสิ่งต้องครูควรเน้นระมัดระวังในหัวข้อที่เป็นอันตราย นะเช่นความร้อนนะกระแสไฟฟ้า ซึ่งครูต้อง ให้มันระวังเรื่องความปลอดภัย อย่างเป็นอย่างมาก ต่อไปก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนหาได้จากแหล่งอื่น เช่นอินเทอร์เน็ต หนังสือตำราต่างๆ รวมทั้งปราชญ์ชาวบ้าน
ซึ่งในที่นี้หนูจะขอยกตัวอย่างเป็นการโฆษณานะคะ ซึ่งการโฆษณานี้จะเป็นตัวช่วยในการนำเสนอของเรา โดยเราสามารถนำเอาสรรพคุณ ข้อดี คำคม และคำขวัญมาใช้ในการเขียนก็ได้ค่ะ
วิชาสังคมศึกษาก็จะเกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และเศรษฐกิจพอเพียงครับ ส่วนวิชาภาษาอังกฤษก็จะเป็นการใช้เกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ วิชาวิทยาศาสตร์ การ สภาวะเย็นยวดยิ่ง Colligative และ Mutation และวิชาการงานอาชีพคือการทำป้ายตกแต่งหน้าร้าน
Seven White Eight Mitten Nine Thermometer.
อุปกรณ์นะคะ ขวดพลาสติกแบบมีฝาปิดขนาดใหญ่ ขวดพลาสติกแบบมีฝาปิดขนาดเล็ก แก้วพลาสติก ช้อนพลาสติก เครื่องชั่งจานเรียว ถุงมือผ้า เทอร์มอมิเตอร์ และถาดรองพลาสติกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพัชรีภูษาทอง คุณครูจากโรงเรียนวัดชัยภูมิค่ะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราได้เห็นจากการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนวัดชัยภูมินะคะ เราได้ concept จากการพัฒนา High Functioning Classroom เป็นขั้นตอนการจัดการเรียนรู้หนึ่งจากเครื่องมือ OECD ซึ่งมีตัวบ่งชี้ สิบสอง ตัว มีการบอกลักษณะหรือการออกแบบห้องเรียน ที่มีสิ่งแวดล้อม และการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ท้าทาย แทนที่ครูจะให้คำตอบกับนักเรียน ในขณะที่นักเรียนเป็นผู้ให้ความสนใจกับสิ่งที่ตัวเองเรียนมากกว่า การให้ความสนใจจากคุณครู ธรรมชาติของกิจกรรมนักเรียน นักเรียนสามารถที่จะหาความจริง เชื่อถือได้จากการลองผิด ลองถูก จากกระบวนการที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูเป็นผู้สนับสนุนค่ะ ประเด็นการเรียนรู้ใหม่ Emergent Design พบว่าผลิตภัณฑ์ Frozen Shake ของนักเรียนนะคะ ไม่มีการจับตัวเป็นก้อนเกล็ดน้ำแข็ง นักเรียนจึงได้ไปศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลนั้นมา นักเรียนได้พบว่านักเรียนต้องเติมเกลือลงไป เพื่อให้เกิดสภาวะการเย็นยวดยิ่ง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ของนักเรียนเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้มากขึ้นค่ะ ผู้เรียนนะคะ ประเมินการเรียนรู้ของตนเอง โดยใช้เครื่องมือ Spidergram เป็นการประเมินตนเองด้วยความรู้สึกหรือมุมมองที่เราคิดกับตัวเอง เป็นการบ่มเพาะทักษะการคิดสร้างสรรค์ หรือการคิดวิเคราะห์ โดยมีคุณสมบัติ ห้า ประการด้วยกันคือ หนึ่ง ช่างจินตนาการ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ เพื่อที่จะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ สอง การทำงานร่วมกันภายในกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนความคิดกัน ผลัดกันเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ สาม ยืนหยัดมุ่งมั่นมีวินัยในการทำงาน ทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากนะคะ แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สี่ อยากรู้อยากเห็น นักเรียนก็จะสรรหากระบวนการเพื่อให้เกิดความรู้หรือทักษะต่างๆที่จำเป็นนะคะ ห้า การทำงานเป็นระบบนะคะ ระบุบุคคลที่รับผิดชอบงาน ระบุขั้นตอนในการทำงานได้ว่าสิ่งไหนควรทำก่อนหรือทำหลัง เพื่อแก้ปัญหาจากปัญหาใหญ่ และมาแบ่งแยกเป็นเป็นปัญหาย่อย เพื่อสะดวกต่อการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ท้ายแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ทราบนะคะว่าตนเองและก็เพื่อนของตนเองนั้น มีทักษะและกระบวนการเป็นอย่างไรในระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน โดยนะคะ นักเรียนก็จะมารีเฟกกันนะคะ ในกลุ่มแล้วนำข้อมูลนั้นไปปรับปรุงและพัฒนาค่ะ
มีความถนัดและความสามารถในด้านใดค่ะ สอง มีแนวทางในการสร้างอาชีพค่ะ สาม มีทักษะในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มค่ะ และสี่ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ชอบค่ะ เพราะว่าเกิดการเรียนรู้ในหลาย ๆ ด้านค่ะ เช่น ได้รับประสบการณ์โดยตรงค่ะ แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่มค่ะ
ชอบครับ เพราะเป็นการทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆในกลุ่ม และเป็นการคิดริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อใช้ในการพัฒนาผลงานต่อไปครับ
การที่น้ำผลไม้กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้นั้นนะคะ เป็นผลมาจากสมบัติ colligative ค่ะ ซึ่งสมบัติ colligative นี้นะคะ จะมีสภาวะเย็นยวดยิ่ง และก็ nucleation ค่ะ ซึ่งสภาวะเย็นยวดยิ่งนี้นะคะ เป็นสภาวะที่สารอยู่ในสถานะเดิมได้ ถึงแม้อุณหภูมิจะต่ำกว่าจุดเยือกแข็งค่ะ
ค่ะหนูชอบในการออกแบบการวางรูปแบบและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะได้ลงมือปฏิบัติจริง และได้ลงมือทำค่ะ เป็นการพัฒนาฝีมือตัวเองอีกด้วยค่ะ
ผมชอบการทำโครงงานครับ เพราะได้แลกเปลี่ยนความคิด กับเพื่อนๆ ได้ทำงานร่วมกัน ได้ใช้จินตนาการได้อย่างอิสระ และถ้าเกิดปัญหาสามารถช่วยกันแก้ไขได้ครับ
หนูชอบขั้นตอนปฏิบัติค่ะ เพราะว่าตอนเราทำโครงงานนะคะ เราได้แค่จินตนาการว่าพอเราปฏิบัติแล้วมันจะตรงตามที่เราคิดหรือเปล่า
การทำโครงงาน Frozen Shake นี้ทำให้หนูได้ประสบการณ์และได้ความรู้ และยังสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ในส่วนของโครงงานนี้ วิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับหลายเรื่อง เช่น สภาวะเย็นยวดยิ่ง เมื่อนักเรียนเขาได้ทำการทดลองและปฏิบัติจริง เขาจะเกิดความสุข สนุกสนานตื่นเต้น เช่น ช่วงที่เขาเขย่าน้ำแข็ง น้ำดื่มของเขาจะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ให้เขาเห็น เขาก็มีความสุข ที่ได้ทำการทดลอง แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับสภาวะเย็นยวดยิ่งได้ดีขึ้นละเอียดขึ้น สรุปแล้วโครงงานนี้ทำให้เขามีความสุขสนุกสนานในการเรียนรู้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนบดีธารพรมครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโครงงานที่เราได้จัดทำนะครับ โครงงานนวัตกรรมโดยใช้ โอ อี ซี ดี เป็นตัวเชื่อมเข้ากับรายวิชาภาษาไทยนะครับ ผลปรากฏว่าในรายวิชาภาษาไทยที่ผมได้ให้นักเรียนได้จัดทำก็คือการโฆษณา ซึ่งจะมีการใช้การโฆษณาที่ดำเนินการเป็นคำคล้องจอง ซึ่งนวัตกรรมนี้เด็กสามารถให้ความสนใจอย่างดี แล้วผลสำเร็จที่ออกมาก็คือ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบครับ
สวัสดีค่ะ โครงงานนวัตกรรมเป็นโครงงานที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้สนุกที่ได้ลงมือทำจริง คิดวางแผนการทำงานเพื่อสร้างอาชีพให้กับตนเองในอนาคต บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์ ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการวางแผน การลงทุน เจาะกลุ่มลูกค้า มีโปรโมชั่นในการขาย ฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่าย คำนวณต้นทุนและกำไรได้ นวัตกรรมนี้เป็นสิ่งที่ทำให้นักเรียน เกิดการเรียนรู้โดยการคิดขึ้นมาเอง และทำให้นักเรียนรู้ว่าตนเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็จะมีการเลือกซื้อสินค้าและบริการสามารถ สร้างผลกำไรที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัยชำนาญศิลป์จากการทำโครงงานนวัตกรรม โดยใช้ โอ อี ซี ดี นักเรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ แสดงความคิดเห็นและ การแก้ไขปัญหา ได้สร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีในสิ่งใหม่ๆ ในแบบฉบับของนักเรียน และนำไปสู่การตลาด การโฆษณาทางโซเชียล และสามารถสร้างเป็นอาชีพของตนเองได้
ในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนก็มีพัฒนาการในด้านของโปรแกรมด้านการออกแบบ ซึ่งได้นำความรู้นะคะที่ตัวเองได้เรียนมาแล้วนำมาใช้บูรณาการในการทำโครงงานนวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับมาอย่างดีนะคะ นักเรียนสามารถทำออกมาได้สวยงาม และในวิชาศิลปะนะคะ นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผังงาน แล้วก็ในการออกแบบในเรื่องของ วัตถุองค์ประกอบของโครงงานค่ะ